ละครชีวิตรักแค่เมียเก่าตอนที่แปด คำคุณไม่ได้ไปทำงาน แต่มาขอดูแลลูกเมียที่เกาะ ง้อทุกอย่าง ส่วนจี๊ดเองพอรู้ว่ากิ่งกับคำคุณเป็นอะไรกันก็เลิกขาด ผัวเพื่อนเธอไม่ยุ่งเด็ดขาด อีกิ่ง อีเพื่อนเลว ด่าทำไมเรา แค่นี้ทำไมต้องด่าด้วยล่ะแกก็นางจี๊ด หืม ยังมีหน้ามาพูดอีกนะนางกิ่ง จะไม่ให้ฉันด่าแกยังไง ใจคอแกจะปล่อยให้ฉันมีผัวคนเดียวกับแกเลยหรือยังไง ก็ฉันเห็นว่าแกรักคำคุณ แกเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าที่ผ่านมาต่อให้แกคบใครนอนกับใครมามากมาย ก็ไม่มีใครเหมือนคนนี้ โอ๊ย ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ฉันไม่ได้รักได้เริกอะไรขนาดนั้นหรอก แกก็รู้นี่นาว่าชีวิตฉันน่ะ มีผู้ชายเข้ามาป้วนเปี้ยนกันเยอะแยะมากมาย ไม่มีในคำคุณสักคน ห้านาทีฉันก็หาคนใหม่ได้แล้วป่ะ ถึงจะรักยังไง ถ้ารู้ว่าเป็นผัวเพื่อนฉันก็ไม่เอา ใครมันจะอยากมีผัวคนเดียวกับเพื่อนวะ ฉันกับเขาจบกันไปตั้งนานแล้ว แค่ผัวเก่า ถึงแกจะคบกับคำแล้วก็แต่งงานกัน แกก็ไม่ผิด แต่ฉันไม่อยากมีผัวคนเดียวกับเพื่อน รังเกียจ อีบ้า เออ เห็นแกคลอดลูกแล้วเจ็บ ก็ไม่อยากจะโกรธ เดี๋ยวจะไปเยี่ยม แล้วนี่อดีตว่าที่คู่หมั้นของฉันไปไหนแล้วล่ะ ล้างจาน ซักผ้า ดี สมน้ำหน้า ใช้งานให้หนักๆเลยนะแก เอาให้หนักๆจนเข็ดไปเลย คำคุณทำงานทุกอย่างแทนกิ่ง ไม่ว่าจะเป็นซักผ้า ดูแลลูก แต่กิ่งก็ยังใจแข็ง ให้เขาช่วยอยู่ดูแลลูก แต่ไม่ยอมกลับมาเป็นเมียเขาเหมือนเดิม ให้ดูแต่ลูกนะ ไม่ต้องมาดูฉัน อะไรกัน กิ่ง เราอยู่กันในฐานะพ่อแม่ ก็ต้องอยู่ในฐานะผัวเมียด้วยสิ จะต่างคนต่างอยู่อย่างนี้ไปทำไมอ่ะ ไม่ ไหนว่าเราเป็นเพื่อนกันดีที่สุดแล้วไง นายเป็นคนบอกฉันเองนะ ว่าเราสองคนไม่เหมาะจะเป็นผัวเมียกัน เหมาะที่จะเป็นเพื่อนกันมากกว่า หนังสือเล่มเดิมให้ตายยังไงมันก็เหมือนเดิม ก็เธอท้องลูกฉัน แล้วก็คลอดลูกฉันออกมาเห็นหรือเปล่า ฉันไม่ได้ต้องการให้ใครมารับผิดชอบนะคำ เรื่องลูกก็เหมือนกัน นายไม่ได้ปล้ำฉัน ฉันเต็มใจที่จะสนุกไปกับนาย เพราะฉะนั้นฉันรับผิดชอบเลี้ยงลูกได้ ฉันไม่ได้อยากรับผิดชอบแค่ลูก ความจริงฉันก็ยังรู้สึกดีๆกับเธออยู่ ตอแหล เธอมันก็เป็นซะแบบนี้ พูดกันดีๆไม่ได้นานเลย ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ นายบอกเองว่านายไม่ได้รักฉันแล้ว นายบอกเองว่าเราเหมาะจะเป็นเพื่อนกัน และที่อย่างเงี้ยบอกว่ายังรู้สึกดีๆกับฉันอยู่ จะไม่ให้ฉันคิดว่าตอแหลได้ยังไง เอาล่ะเอาล่ะ ที่ฉันต้องแต่งงานกับจี๊ดเพราะผู้ใหญ่ แต่กับเธอฉันก็ยังรู้สึกดีๆ แต่ฉันแค่กลัวว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทะเลาะกันเหมือนเดิม เครียดกันเหมือนเดิม ฉันก็เลยไม่อยากจะคบกับเธอ ฉันกับจี๊ดไม่เคยมีอะไรกันเลยนะ หุบปากซะ ฉันไม่อยากฟัง ชายหนุ่มถอนหายใจไม่รู้ว่าจะง้อกิ่งด้วยวิธีไหนแล้ว ไม่ว่าจะเอาความดีเข้าช่วย ความขยันเข้ามา แต่เธอก็ยังใจแข็งอยู่ดี กิ่ง คำมันก็ง้อแกสักขนาดนี้แล้ว แกจะใจแข็งไปถึงไหน ผู้หญิงน่ะ เล่นตัวแต่พองามเถอะนะ เล่นมากๆผู้ชายเขาไม่ง้อแล้วจะรู้สึกนะกิ่ง กิ่งไม่ได้เล่นตัวนะคะ พี่ชบา พี่ชบาเข้าใจกิ่งหน่อยสิ คำเขาไม่ได้รักกิ่ง ที่เขามาวอแวตอแย ก็เพราะว่าลูก ถ้าเกิดกิ่งไม่ได้มีลูก ป่านนี้เขาก็คงจะมั่นแล้วก็แต่งงานกับเพื่อนกิ่งไปแล้ว ถ้าเขาทำเพราะลูกจริงๆแล้วก็ เขาแค่ส่งเสียเลี้ยงดู มันก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาลำบากอยู่อย่างนี้ ดูสิ คนรวยๆอย่างเขาต้องมาซักผ้า ต้องมาล้างจาน เช็ดอึเด็กซักผ้าขี้ผ้าเยี่ยว ถ้าเขาจะรับเฉพาะลูกเขาส่งแค่เงินมาให้แกก็ได้นี่นะกิ่ง จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ค่ะ กิ่งว่าเราเป็นเพื่อนกันมันดีที่สุด โอ๊ย ฉันละไม่เข้าใจความรักของพวกเธอสองคนซะจริงๆ ทำไมชอบทำเรื่องง่ายๆให้มันเป็นเรื่องยากนะ กิ่งยังคงไม่ยอมกลับมาคืนดีกับคำคุณ ประกอบกับมีผู้ชายคนหนึ่งมาจีบ ชื่อแป้งเป็นหนุ่มในหมู่บ้าน ทำให้คำคุณรู้สึกหึงมาก กิ่งจ๊ะ พี่เอาปลามาให้สดๆจากท่าเรือเลยนะ กิ่งเอามาต้มกินแกงร้อนๆ รับรองว่าเรียกน้ำนมได้ดีเลยล่ะจ้ะ ขอบคุณมากนะคะพี่แป้ง พี่แป้งดีกับกิ่งมากเลย ตั้งแต่กิ่งท้องจนกิ่งคลอด ก็ยังมาดูแลไม่ห่าง ปลาน่ากินมากเลยนะจ๊ะ แล้วนี่พี่ยังเอาหัวปลีมาให้ด้วยนะ แม่พี่บอกว่า แม่ลูกอ่อนน่ะ กินหัวปลีมันดีนะ จะเรียกน้ำนม กินเยอะๆ น้ำนมจะได้ไหล ให้พี่ไปทำให้ไหม พี่นี่รู้ใจผู้หญิงจังเลยนะจ๊ะ รู้อีกว่าแม่ลูกอ่อนเขาต้องกินอะไร เดี๋ยวกิ่งต้มปลาเองจ้ะ แค่เอามาให้ก็เกรงใจจะแย่แล้ว พี่จะดูแลกิ่งเองนะ ไม่ต้องห่วง พี่อ่ะจะดูแลกิ่งและก็ลูกอย่างดีที่สุดเลยล่ะจ้ะ กิ่งเป็นเมียผม ผมดูแลเองได้ครับ คุณไม่ต้องมายุ่ง คุณช่วยเติมคำว่าเมียเก่าลงไปด้วยนะ นี่คุณคิดจะจีบเมียผมอย่างงั้นเหรอ ใช่ ผมชอบกิ่ง ชอบเขามานานแล้ว ชอบตั้งแต่ที่รู้ว่าเขามีลูก จนเขาคลอดมาก็ยังชอบอยู่ ผมไม่ได้รังเกียจกิ่ง ถึงเขาจะเป็นแม่ม่าย ผมก็ยังรักเขาชอบเขาอยู่ดี แต่กิ้งเป็นเมียผม แล้วผมก็ยืนอยู่ทนโทหัวโดอยู่ตรงนี้ คุณยังเป็นบ้าคิดจะจีบเมียคนอื่นอีกเหรอ แค่เมียเก่า กิ้งเป็นเมียเก่าคุณไม่ใช่เมียปัจจุบันซะหน่อย ถึงผมจะคบกับกิ้งมีอะไรกับกิ้ง มันก็ไม่ได้เรียกว่าชู้หรอกนะ โถ่เอ้ย คำคุณหงุดหงิดหนัก ส่วนกิ้งเองก็อยากจะตัดใจจากคำคุณจึงคิดจะคบกับแป้ง แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกรักเขาเลย กิ่ง กิ่ง ฉันจะต้องกลับไปดูงานที่กรุงเทพแล้วนะ ทิ้งงานมานานเกือบเดือนแล้ว มันทิ้งไปนานมากกว่านี้ไม่ได้ จะกลับก็กลับสิ ไม่ต้องมาบอกก็ได้ เธอจะไม่อะไรอาวรณ์ฉันสักหน่อยเหรอ อะไรอาวรณ์ทำไม ก็แค่ผัวเก่า ผัวเก่าจะไปไหนมาไหนมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราซะหน่อย จะยกตำแหน่งผัวเก่าให้กับฉันจริงๆเหรอ ก็เป็นมานานแล้วนี่ ปกติเราก็เป็นแค่ผัวเก่าเมียเก่ากัน แค่เมียเก่าได้ยินหรือเปล่า อย่าคิดถึงก็แล้วกัน ถ้าฉันไม่อยู่แล้วจะรู้สึก ฉันไม่มีวันคิดถึงนายหรอกนะคำคุณ จำคำพูดของเธอไว้ให้ดีเถอะกิ้ง คำคุณกลับกรุงเทพด้วยความหงุดหงิด เธอจะถามไถ่เขาสักนิดก็ไม่มี กลุ้มใจอะไรเหรอคำ นัดฉันมากินข้าวเนี่ยไม่พูดไม่จา ก็เพื่อนคุณน่ะสิ โคตรใจแข็ง ผมง้อยังไงก็ไม่ยอมกลับมาคืนดี นี่นางกิ่งมันใจแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่สิ ผมง้อทุกอย่างแล้วเขาไม่ยอมกลับมาคืนดีกับผมเลย โอ๊ย ก็ง้อกว่านี้อีกสิ คุณไม่รู้สึกอะไรกับผมเลยเหรอเนี่ย ถึงได้ยุให้ผมไปคืนดีกับเพื่อนคุณนัก ฉันมีแฟนใหม่แล้วย่ะ เฮ้ย แค่เดือนเดียวเนี่ยนะ รออะไรล่ะ ทำไมต้องรอ คุณกับกิ่งนี่สมแล้วที่เป็นเพื่อนกันนะ ไม่แปลกใจละคบกันมาได้ถึงขนาดนี้ คำคุณส่ายหน้า สีหน้ายังคงกลัดกลุ่ม ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ